สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในเดือนกันยายนนี้เนี่ยก็จะเป็นเดือนที่คุณก็จะมีโชคมีลาภกับเขาบ้างแล้วนะครับจะสามารถทำอะไรสำเร็จง่ายๆกับเขาบ้างสักทีและเรื่องการเงินก็ยังเป็นช่วงที่ยังคงทรงตัวในทางที่ดีส่วนในเรื่องการงานก็ยังคงต้องทำงานอย่างสม่ำเสมออาจจะมีมึนบ้างล้าบ้างในช่วงปลายเดือนและในเรื่องความรักถึงแม้มันจะยังไม่ค่อยหวานชื่นเท่าไหร่นักแต่อย่างน้อยมันก็สามารถแสดงออกมาได้อย่างชัดเจน และเรื่องโชคลาภก็เป็นช่วงที่โชคลาภมาอยู่กับตัว แล้วก็มาจากเรื่องของญาติบ้านแล้วก็รถรา เรามาดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎกันว่าในเดือนกันยายน 2563 เนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎเขาจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่อย่างอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือการทำนายทายทักดวงชะตาแบบรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีกรกฎกันก่อนเลยนะครับตัวตนของชาวลัคนาราศีกรกฎก็คือดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าของช่องลัคนาของชาวราศีกรกฎ แต่เนื่องจากว่าดาวจันทร์เนี่ยเขาเดินเคลื่อนที่ไวนะครับประมาณ2วันกว่าๆเขาก็เคลื่อนไปแล้วในแต่ละช่องเพราะฉะนั้นการดูดาวจันทร์เพียงอย่างเดียวก็อาจจะทำให้ดูยากนะครับก็คือมันจะมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะดูช่องราศีกรกฎเป็นหลักนะครับสำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับดาวจันทร์เนี่ยในช่วงต้นเดือนเลยตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่3นะครับดาวจันทร์ก็จะโคจรอยู่ในราศีกุมนะครับซึ่งเป็นภพมรณะเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณก็อาจจะมีเหตุจะต้องเดินทางไกลนะครับอาจจะเกิดเรื่องของความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณในช่วงวันที่1ถึงวันที่3นะครับ แต่พอช่วงวันที่2กันยายนนะครับดาวศุกร์นะครับเขาก็ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องของลาภะก็คือโชคลาภความสำเร็จเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวลาภะมาทับลัคนามาทับตัวตนของคุณเนี่ยก็แน่นอนครับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นกับคุณแหละนะครับแต่ถ้าดูต่อไปก็คือดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของช่องโชคลาภความสำเร็จลาภะนะครับเขาก็ยังเป็นเจ้าของช่องพันธุด้วยนั่นก็อาจจะหมายความว่าคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีญาติพี่น้องนะครับมาไปมาหาสู่มาหาต่างๆนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยก็อาจจะนำพาซึ่ง ลาภผลความสำเร็จมาให้ด้วยเช่นกันนะครับหรือ คุณเองเนี่ยก็อาจจะมีโชคลาภจากเรื่องของบ้านช่องเรื่องของรถราต่างๆซึ่งมันเป็นช่วงที่สามารถเกิดได้นะครับในเกือบๆตลอดทั้งเดือนเลยเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้จนถึงวันที่29 กันยานะครับแต่ในขณะที่ดาวจันทร์เขาก็โคจรไปนะครับก็จะมีช่วงที่ควรระวังอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงวันที่ 10 ถึง 12 กันยานะครับดาวจันทร์เขาจะมาอยู่ช่องนี้นะครับมาอยู่ช่องวินาศเพราะฉะนั้นเวลาที่ตัวตนของคุณไปอยู่ในช่องวินาศเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนะครับในเรื่องของการมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นนะครับมีความอึดอัดเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอาจจะต้องพยายามลดบทบาทตัวเองลงเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับไปอยู่เบื้องหลังนะครับมาคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองตัวเองในช่วงนั้นนะครับเพราะว่าวินาศมันมีความหมายได้หลายอย่างนะครับทำให้อึดอัดการอยู่เบื้องหลังการสูญเสียต่างๆลักษณะแบบนี้แล้วก็ดาวจันทร์เนี่ยไปเจอกับดาวราหูซึ่งมาจากเรื่องของมรณะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นอาจจะต้องอยู่ในสภาวะที่จะต้องมีเรื่องของความลับเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าดาวจันทร์กับดาวราหูเวลาเจอกันเนี่ยมันจะเกิดเรื่องของความลับนะครับมันเหมือนสภาวะที่ต้องมีเรื่องของการปิดบังเกิดขึ้นนะครับและอีกช่วงหนึ่งที่ควรจะต้องระวังนะครับก็คือช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 ซึ่งดาวจันทร์เนี่ยเขาก็จะโคจรมาอยู่ในช่องราศีธนูก็คือภพอริ อริหมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูนะครับความขัดแย้งนะครับหนี้สินต่างๆซึ่งเวลาที่ดาวจันทร์มาอยู่ในช่องนี้นะครับเขาก็มาเจอกับดาวพฤหัสที่เป็นเหมือนคู่ศัตรูเหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นคู่ศัตรูที่ไม่รุนแรงนะครับเพราะว่าเป็นคู่ธาตุกันด้วยนะครับแล้วก็เจอกับดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนของช่องปัตตนินะครับและไปอยู่ในช่องอริเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดเรื่องของการขัดแย้งขัดคอกันระหว่างคุณกับคู่รักซึ่งในช่วงนี้ก็อาจจะต้องระวังนะครับ และซึ่งเวลาที่ดาวจันทร์มาเจอกับดาวเสาร์เนี่ยมันจะเป็นสภาวะของการต้องอยู่ในสภาวะที่จะต้องจำยอมนะครับบางทีคุณอาจจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องจำยอมยอมรับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่เราก็อาจจะพยายามระมัดระวังไว้นะครับ และถ้ามาดูเรื่องการเงินนะครับดาวที่เกี่ยวข้องกับดาวการเงินก็คือดาวอาทิตย์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎซึ่งในช่วงต้นเดือนเลยนะครับดาวอาทิตย์เขาก็โคจรอยู่ในบ้านของตัวเองนะครับซึ่งได้ตำแหน่งเกษตรนะครับเวลาดาวได้ตำแหน่งเกษตรก็จะมีความแข็งแรงมีความมั่นคงมีความสม่ำเสมอนั่นหมายความว่าในเรื่องการเงินของคุณก็ยังคงมีความแข็งแรงยังคงมีความสม่ำเสมออยู่นะครับถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีการต้องใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานบ้างนะครับเพราะว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยนะครับตีโกนไปเจอกับดาวการงานนะครับซึ่ง ทั้งคู่นี้จริงๆเขาเป็นคู่ศัตรูกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะต้องมีการใช้จ่ายเงินไปในเรื่องของการงานบ้างนะครับแต่อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าเวลาที่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารส่งผลถึงกันเนี่ยมันก็จะส่งผลดีในเรื่องของการทำงานเหมือนกันนะครับก็คือคุณเองก็จะรู้สึกมีความกระตือรือร้นมีสภาวะของการเหมือนการถูกกระตุ้นนะครับคุณก็จะมีความกระตือรือร้นในการขยัน หาเงิน และเดี๋ยวพอช่วงหลังวันที่ 17 กันยายนนะครับดาวอาทิตย์เขาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันนะครับซึ่ง พอดาวการเงินเข้ามาสู่ราศีกันซึ่งเป็นภพของสหัชชะสหัชชะหมายถึงการออกสังคมเพื่อนฝูงการเดินทางการเจรจาการต่อรองนะครับ นั่นก็หมายความว่าในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยก็จะต้องไปอยู่ร่วมกับบรรดากลุ่มเพื่อนฝูงการเงินจะต้องไปร่วมกับวงสังคมรอบข้างคุณเองอาจจะต้องมีการเดินทางการออกสังคมการไปเจรจาติดต่อในเรื่องของการเงินซึ่งดาวการเงินของคุณก็จะไปอยู่ร่วมกับดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าของช่องในเรื่องของการติดต่อการเจรจาเรื่องของเพื่อนฝูง แต่ก็จะอยู่ร่วมกันแค่ช่วงสั้นๆนะครับพอวันที่ 19 ดาวพุธเขาก็จะย้ายออกนั่นหมายความว่าดาวการเงินของคุณก็ยังคง อยู่ในเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของการออกสังคมเรื่องของการเจรจา นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่ ในช่วงนี้นะครับคุณเองเนี่ยก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากเพื่อนฝูง หรือในทางกลับกันนะครับก็อาจจะมีเพื่อนฝูงเนี่ยที่จะมาอาศัยพึ่งพิงคุณในเรื่องของการเงินเช่นกัน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎกันบ้างนะครับดาวที่เป็นเจ้าของช่องการงานนะครับก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยดาวอังคารก็ยังคงโคจรอยู่ในราศีเมษทั้งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นดาวอังคารอยู่ในบ้านตัวเองก็จะมีความแข็งแรงมีความเข้มแข็งมีความสม่ำเสมอมีความต่อเนื่องนั่นก็หมายความว่าการงานของคุณก็จะคงเป็นเช่นนั้นนะครับยังคงมีงานให้ทำอยู่สม่ำเสมอยังคงมีความต่อเนื่องทางด้านการงาน แต่บางทีเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยก็อาจจะมีความพลิกผันอยู่บ้างเพราะว่าดาวการงานของคุณนะครับไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูดาวมฤตยูอยู่ตรงไหนนะครับก็จะไปลดทอนคุณภาพของจุดนั้นหรือลดทอนคุณภาพของดาวที่อยู่ด้วยมันก็จะทำให้เกิดความพลิกผันในสิ่งที่ไม่ได้คาดไว้นะครับซึ่ง มันก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายอะไรมากเพราะว่าดาวอังคารของคุณเนี่ยอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรมันมีความแข็งแรงอาจจะมีเรื่องของความพลิกผันอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับและเดี๋ยวพอช่วงหลังวันที่ 17 นะครับดาวอังคารเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในราศีนี้แหละแต่ว่าเขาจะเริ่มการเดินถอยหลังนะครับจะเริ่มเดินแบบเดินถอยหลังและพอวันที่ 22 นะครับดาวมฤตยูก็เดินถอยหลังด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวเดินแบบผิดปกติเดินถอยหลังแบบนี้เนี่ย ถึงแม้จะอยู่ในบ้านตัวเองนะครับมีความแข็งแรงแต่มันก็จะมีอาการหน่วงๆเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานของคุณมันก็อาจจะมีอาการมึนๆล้าๆเกิดขึ้นสำหรับตัวคุณเพราะจริงๆดาวอังคารเนี่ยจะมีความขยันขันแข็งนะครับแต่บางทีพอเวลาช่วงที่เดินถอยหลังเนี่ยก็อาจจะแค่แบบรู้สึกมึนๆล้าๆอยู่บ้างแต่ก็ยังคงมีการทำงานอยู่อย่างสม่ำเสมอเช่นกันและอย่างที่เคยบอกนะครับเวลาที่ดาวการงานของคุณอยู่ร่วมกับดาวมฤตยู มฤตยูเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของอะไรที่มันทันสมัยอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์อะไรที่มองไม่เห็นมันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีเวลาได้มาศึกษาหรือได้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้มามีโอกาสมาศึกษาทางด้านนี้ แต่ก็อาจจะให้ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการงานเนื่องจากว่าเวลาที่ดาวอังคารอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ยบางทีมันจะเป็นคู่ของการ ผิดพลาดแบบประมาทประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า1ดาวอังคารเนี่ยเป็นคนคิดอะไรคิดไวนะครับ คิดปุ๊บทำเลยนะครับอาจจะโดนมฤตยูทำลายฤทธิ์นิดนึงก็เลยทำให้บางทีเนี่ยเกิดการคิดในทางที่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นบางทีมันก็อาจจะเกิดการประมาทเลินเล่อในเรื่องของการทำงานก็ได้เพราะว่าดาวอังคารในอีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของช่องปุตตะปุตตะในบางทีมันเป็นการทำอะไรแบบเสี่ยงๆทำอะไรแบบแผลงๆเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานก็อาจจะต้องระวังเรื่องของความประมาทไว้นิดนึง ถ้าดูเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวที่เป็นเจ้าเรือนความรักก็คือดาวเสาร์นะครับซึ่งในเดือนกันยายนนี้นะครับ ทั้งเดือนดาวเสาร์ก็ยังโคจรอยู่ในราศีธนูนะครับซึ่งเป็นภพอริ แน่นอนครับเวลาที่เรื่องของความรักหรือเรื่องของคนรักไปอยู่ในภพอริมันก็หมายความว่าความรักเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยหวานชื่นไม่ค่อยสดใสอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าหลายๆอย่างบางทีมันอาจจะรู้สึกขัดหูขัดตาขัดใจกันนะครับแต่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเองนะครับกับคนรักเนี่ยจะต้องบางทีจะต้องไปร่วมกันปรับปรุงแก้ไขแก้ปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นบางทีเวลาการที่มันต้องอยู่กับปัญหานะครับต้องแก้ปัญหาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะ มีโทสะง่ายเกิดการขัดใจขัดแย้งกันง่ายขึ้นซึ่งบางทีมันก็เลยอาจจะทำให้คุณต้องทุกข์ใจ ในช่วงต้นเดือนนะครับเพราะว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวศุกร์เขายังโคจรอยู่ในราศีเมถุนซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกับดาวเสาร์เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความทุกข์เกิดความหดหู่ใจนะครับเวลาที่ขัดแย้งกันแต่พอหลังวันที่2นะครับดาวศุกร์ย้ายออก ดาวเสาร์ไม่มีดาวศุกร์เล็งแล้วนะครับวันที่10ดาวราหูย้ายออกดาวพฤหัสก็ไม่มีดาวราหูมาเล็งแล้วเพราะฉะนั้นดาว2ดวงนี้นะครับก็จะอยู่กันแค่ดาวเจ้าของบ้านอริกับดาวเรื่องของความรักหรือคนรักของคุณเพราะฉะนั้น ความรู้สึกหดหู่ความรู้สึกเศร้าใจมันก็อาจจะหายไปก็จะเหลือแต่เพียงแค่คุณจะต้องพยายามปรับตัวกับการแก้ไขปัญหาต่างๆและเดี๋ยวพอหลังวันที่ 17 กันยานะครับดาวเสาร์จะกลับมาเดินแบบปกติ ซึ่งพอดาวความรักคุณกลับมาเดินแบบปกติมันก็จะในเรื่องความรักเนี่ยมันก็คงจะไปในทางที่ดีขึ้นนะครับถึงแม้จะยังมีเรื่องของความขัดข้องใจขัดแย้งกันอยู่นะครับแต่อย่างน้อยมันก็จะชัดเจนเพราะเวลาที่ดาวมันเดินถอยหลังเนี่ยมันจะแบบเหมือนอึนๆมึนๆนะครับแต่ถ้าเกิดพอกลับมาเดินปกติอย่างน้อยเวลาไม่พอใจก็สามารถบอกกันหรือแสดงออกกันหรือรับรู้กันได้อย่างชัดเจนนะครับและเดี๋ยวพอหลังวันที่ 22 นะครับดาวพฤหัสก็จะกลับมาเดินปกติอีกเพราะฉะนั้นพอดาวเจ้าของบ้านปกติตัวเองก็เดินปกติเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆก็อาจจะไปในทางที่ดีขึ้น คุณก็อาจจะสามารถปรับตัวปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับทำให้เรื่องของความขัดแย้งมันก็อาจจะดีขึ้นแต่มันก็คงไม่ถึงขนาดหมดไปเพราะยังไงมันก็ยังอยู่ในช่องของอริอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนโสดนะครับในเรื่องความรักถือว่าในช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะที่จะสานต่อความสัมพันธ์ระยะยาวกับใครเพราะว่าในยังไงในเรื่องความรักของคุณมันก็เหมือนจะมีเรื่องของอุปสรรคมีเรื่องของความขัดข้องใจมีเรื่องของความขัดแย้งกันเกิดขึ้นตลอดเช่นกัน มาดูเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎกันบ้างนะครับเรื่องของโชคลาภก็คือดาวเจ้าเรือนโชคลาภก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวศุกร์เขาก็โคจรอยู่ในราศีเมถุนเป็นภพวินาศนะครับดาวศุกร์เนี่ยก็ยังถูกเล็งด้วยดาวเสาร์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันก็อาจจะมีความคาดหวังมีความทุกข์ใจในเรื่องของโชคลาภนะครับและดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ร่วมกับดาวราหูนะครับมันเป็นอะไรที่ลักษณะเหมือนเป็นเรื่องของความหลงความคาดหวังนะครับความอยากได้อยากมีพอบางทีมันไปอยู่ในภพวินาศมันก็จะ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภพอไม่มีไม่ได้คุณก็จะรู้สึกทุกข์ใจผิดหวังเศร้าใจนะครับแต่พอหลังวันที่2กันยานะครับดาวโชคลาภของคุณเนี่ยก็เข้ามาสู่ ทับลัคนาของคุณแน่นอนครับเวลาดาวโชคลาภมาทับลัคนามันหมายความว่าตัวตนของคุณเนี่ยแหละจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามานะครับอาจจะทำอะไรได้สำเร็จง่ายขึ้น อาจจะคิดและทำอะไรได้รู้สึกว่ามันสำเร็จได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าดาวโชคลาภดาวความสำเร็จมาอยู่กับตัวเนี่ยมันเหมือนจะแบบมีช่องทางหรือทำอะไรได้ดูสำเร็จง่ายขึ้นและเนื่องจากดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าของทั้งช่องลาภะและเจ้าของช่องพันธุ มันก็อาจจะหมายความว่าคุณเองเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีความรู้สึก หรือบางทีเริ่มจะขวนขวาย เพราะว่าจริงๆคำว่าลาภะก็หมายถึงการขวนขวายก็ได้นะครับ อาจจะเริ่มขวนขวายที่จะอยากได้ในเรื่องของบ้านใหม่ รถใหม่ ลักษณะแบบนี้ก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ และยิ่งพอวันที่ 10 กันยานะครับ ดาวราหูเขาย้ายออกเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับ ดาวราหูไปอยู่ในช่องลาภะโชคลาภความสำเร็จ อย่างที่เคยบอกเสมอนะครับ ว่าดาวราหูไปอยู่ช่องไหน ช่องนั้นก็จะแปรปรวนวุ่นวายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาดาวราหูไปอยู่ช่องลาภะโชคลาภความสำเร็จ คุณก็จะเริ่มวุ่นวายกับเรื่องของโชคลาภเรื่องของความสำเร็จนะครับ คุณก็อาจจะมีความอยากสำเร็จ มีความอยากได้โชคลาภต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกันว่าคุณเองอาจจะเริ่มมีการวางแผน มีการวางหลักปักฐานว่าจะมีการปลูกบ้านใหม่ จะมีการซื้อบ้านใหม่ หรือจะมีการซื้อรถใหม่ ลักษณะแบบนี้เช่นกัน หรือในเรื่องของโชคลาภที่จะมีเข้ามาของคุณก็อาจจะมาจากทางพ่อแม่ญาติพี่น้อง อาจจะมาจากเรื่องของบ้านช่อง เรื่องรถราเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ และจากการที่ดวงดาวอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ดาวราหูไปอยู่ในช่องลาภะและดาวราภะมาทับตัว และสำหรับชาวราศีกรกฎดาวราหูในดวงของชาวราศีกรกฎนะครับ เป็นเจ้าของช่องมรณะ เพราะฉะนั้น เวลาดาวมรณะมาอยู่ในช่องลาภะนะครับ มันก็อาจจะหมายความว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีโชคลาภจากทางไกลจากต่างถิ่นต่างแดน หรือจะมีโชคลาภจากการสูญเสีย ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการมีโอกาสได้รับมรดกตกทอด การที่มีการสูญเสียแล้วได้รับผลประโยชน์กลับมานะครับ ก็อาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าดาวอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ถ้าเกิดคุณเนี่ยมีการบอกขายเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ไว้ประมาณนี้นะครับ มันก็มีโอกาสจะเป็นช่วงที่มีโอกาสจะขายได้ เพราะว่า มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะมีโชคลาภจากการสูญเสียใช่ไหมครับ เพราะว่ามรณะมาอยู่ลาภะ มันอาจจะหมายความว่าคุณอาจจะต้องมีการเสียอะไรไป แล้วก็จะเกิดโชคลาภความสำเร็จเกิดขึ้นมา แล้วโชคลาภของคุณเนี่ยก็มีความหมายในเรื่องของพันธุก็คือบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์ มันก็อาจจะเป็นลักษณะหรือเป็นช่วงเวลาที่ดี ที่มีโอกาสจะมีการขาย ทรัพย์สินอสังหาเหล่านี้ได้เช่นกัน และสำหรับนักเสี่ยงโชคชาวราศีกรกฎนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะลองเสี่ยงโชคนะครับ คุณก็อาจจะเสี่ยงโชคอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความหมายโชคลาภของคุณมาจากพันธุนะครับ ด้วยก็คือเป็นเรื่องของพ่อแม่ญาติพี่น้อง เป็นเรื่องของ บ้านช่องรถรา ที่ดินต่างๆนะครับสามารถนำมาเสี่ยงโชคได้ และอีกอย่างหนึ่งบางทีคุณก็อาจจะเลือกเสี่ยงโชคจากการสูญเสียอะไรก็ได้นะครับอาจบางทีจะมีอะไรที่มันเสียไปอะไรที่มันหายไปก็เอาส่วนนั้นน่ะมาเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคและเวลาที่ดาว ลาภะเป็นดาว ราหูนะครับเพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคก็อาจจะเป็นสไตล์ออกแนว underground นะครับอาจจะไม่ได้แบบเป็นแนวที่แบบ บนดินสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับจริงๆก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับแต่แค่ลักษณะอธิบายตามดวงดาวเพราะว่าดาวราหูเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ออกแนวเทาๆหน่อย เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเนื่องจากว่าดาวราหูที่ย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยไปอยู่ในช่องราพะนะครับจริงๆก็หมายความว่าจริงๆคุณก็จะมีเรื่องของโชคลาภแบบฟุกๆมาอยู่ตลอดนะครับในช่วงปีครึ่งหลังจากนี้นะครับก็จะมีเรื่องของความฟลุกๆโชคลาภเนี่ยมาอยู่เนืองๆแต่อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ให้ดูแลกันนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าดาวโชคลาภเนี่ยนะครับดาวราหูเนี่ยที่อยู่ในช่องโชคลาภเนี่ยเขามาจากเรื่องของมรณะนะครับมรณะหมายถึงการสูญเสียก็ได้หมายถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงก็ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับถ้าในดวงเดิมของคุณนะครับในดวงเกิดดวงเดิมของคุณเนี่ยในช่องลาภะเนี่ยมีดาวที่เป็นคู่ศัตรูของราหูนะครับคือจริงๆคู่ศัตรูของราหูเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะดาวพุธนะครับดาวพุธนี่คือคู่ศัตรูตรงๆคู่ศัตรูใหญ่แต่ดาวอื่นก็เป็นคู่ศัตรูของราหูเหมือนกันลองไปดูในคลิปเรื่องของดาวคู่ศัตรูก็ได้นะครับถ้ามีดาวคู่ศัตรูอยู่นะครับก็อาจจะต้องระวังในเรื่อง นั้นๆนะครับว่าดาวคู่ศัตรูนั้นเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องอะไรคุณก็อาจจะต้องระวังในเรื่องนั้นด้วยแต่ที่ผมอยากจะลองฝากให้ดูแลก็คือเรื่องของสุขภาพเพราะว่าดาวราหูมาจากมรณะนะครับ ถ้าเกิดมันมีดาวคู่ศัตรูอยู่คุณก็อาจจะลองอย่าลืมลองตรวจสุขภาพในส่วนนั้นๆด้วยถ้ามีการตรวจสุขภาพประจำปีอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองตรวจเช็คดูเพราะว่า ความหมายจริงๆของลาภะอีกความหมายหนึ่งก็คือหมายถึงการมีเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเรื่องของสุขภาพเนี่ย การที่มีอะไรเพิ่มเข้ามาบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่าลืมหมั่นตรวจเช็คสุขภาพดูด้วยนะครับ แต่จริงๆก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกังวลมากนะครับเพราะมันก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายเพราะว่าดาวราหูที่อยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งนิดนะครับมันไม่ได้มีกำลังรุนแรงอะไรมากมายแต่ว่าผมว่าการตรวจเช็คไว้มันก็จะเป็นเรื่องดีกับเรามากกว่า ฝากไว้ด้วย และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในสไตล์ของ Ooh Chatuchak ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วพบกับผมใหม่กับผม Ooh Chatuchak สวัสดีครับ